มนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาเปิดเผยว่าได้เจรจากับผู้ผลิตวัคซีนทุกรายและได้ข้อสรุปนะครับว่าจะนำวัคซีนเข้ามาอย่างน้อยๆ2ล้านโดสในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนแต่ก็ยังเป็นปริศนาครับว่าจะนำเข้ามาจากไหนก่อนหน้านี้ประเทศไทยก็อาจจะถูกตั้งคำถามว่าเปรียบเทียบกับหลายชาติในอาเซียนเพราะเรามีข้อตกลงกับแอสตราเซเนกาจะเริ่มฉีดกลางปีแต่ถ้าไปดูอาเซียนเนี่ยคุณพงศทัศน์หลายๆประเทศเขาใช้วิธีการไปเจรจาต่อรองกับผู้พัฒนาวัคซีนพร้อมๆกันเนี่ยหลายเจ้าเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่ายิ่งมีวัคซีนไว้ในครอบครองมากเท่าไหร่ก็ยิ่งช่วยรับประกันฟื้นฟูความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันดูเหมือนจะเข้าใกล้ภาวะปกติได้มากที่สุดด้วยแต่ว่าสำหรับไทยเนี่ยผมลองไปค้นหาข้อมูลดูแล้วก็ยังไม่มีบอกนะครับว่าไปดีลกับเจ้าไหนเป็นพิเศษครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ต้องจับตามองในปีนี้หนีไม่พ้นการจัดหาวัคซีนโควิด -19 นะครับหลังจากผู้ผลิตหลายเจ้าเริ่มได้ไฟเขียวจากหลายประเทศไปแล้วครับในบรรดาวัคซีนที่ได้ไฟเขียวไปแล้วอย่างน้อย 7 ตัววัคซีนของ AstraZeneca และมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดมียอดการสั่งซื้อมากที่สุดเกือบ 3,000 ล้านโดสนะครับในจำนวนนี้เป็นของอินเดีย 1,000 ล้านโดสหรือคิดเป็นประมาณ1ใน 3 ของยอดสั่งซื้อทั้งหมดขณะที่ไทยเนี่ยสั่งซื้อ 26 ล้านโดสข้อดีของวัคซีนตัวนี้คืออะไรอย่างแรกเลยก็คือราคาถูกนะครับตกโดสละ 90 ถึง 120 บาทเท่านั้นแถมยังเก็บรักษาในอุณหภูมิตู้เย็นมาตรฐานก็คือ 2-8 องศาเซลเซียสจัดเก็บได้ง่ายขนส่งก็ง่ายด้วยครับประเทศที่สั่งซื้อวัคซีนล่วงหน้ามากที่สุดในขณะนี้ก็คืออินเดีย 2,200 ล้านโดสนะครับรองลงมาคือสหภาพยุโรปสหรัฐและโครงการโควัคขององค์การอนามัยโลกแม้ว่าตัวเลขสั่งซื้อวัคซีนของอินเดียจะสูงแต่ถ้าเทียบกับสัดส่วนของประชากรทั้งประเทศเนี่ยก็ยังสู้อีกหลายประเทศไม่ได้นะครับผมมีข้อมูลจากบลูมเบิร์กมาให้คุณผู้ชมดูจะชี้ให้เห็นว่าแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่สั่งซื้อวัคซีนเกินจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกครับโดยแคนาดาสั่งซื้อวัคซีนตอนนี้กว่า 200 ล้านโดสนะครับครอบคลุม 303% ของประชากรทั้งประเทศที่มีอยู่เพียง 38 ล้านคนเท่านั้นเองครับและถ้ามาดูเฉพาะประเทศในอาเซียนตอนนี้มีอยู่ 4 ประเทศที่น่าสนใจก็คืออินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์และสิงคโปร์นะครับ ข้อมูลในภาพรวมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าแต่ละประเทศได้เจรจากับผู้พัฒนาวัคซีนหลายเจ้าทั้งจีนสหรัฐอังกฤษเพื่อให้ได้วัคซีนมาครอบครองได้มากที่สุดตัวอย่างเช่นอินโดนีเซียก่อนครับอินโดนีเซียเนี่ยต้องการวัคซีนมากถึง246 ล้านโดสเพราะว่าเขามีประชากรมากที่สุดในอาเซียนไม่ต่ำกว่า260 ล้านคนนะครับ นี่เป็นโจทย์ใหญ่อย่างมากของอินโดนีเซียเพราะว่ายิ่งจำนวนประชากรมากเท่าไหร่รัฐบาลก็ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้นเท่านั้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยอินโดนีเซียก็ยังมีแผนที่จะฉีดวัคซีนให้ประชาชนที่มีอายุ 18 ถึง 59 ปีแบบฟรีๆเฉลี่ยเดือนละ 16 ล้านคนด้วยมาดูมาเลเซียกันบ้างครับมาเลเซียสั่งซื้อวัคซีนของไฟเซอร์ไปแล้ว 12 ล้านโดสนะครับแล้วก็จะเริ่มฉีดให้ประชาชนได้ ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ อันนี้ก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป และมาเลเซียก็ถือว่าเป็นอีกประเทศที่ตั้งเป้าจะฉีดวัคซีนให้ประชาชนโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วย แล้วก็ยังไปคุยกับผู้พัฒนาอีกหลายเจ้าเหมือนกันนะครับในการสั่งซื้อวัคซีน มาดูที่ฟิลิปปินส์กันบ้างครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยเตรียมใช้วัคซีนของ2ประเทศก็คือจีนและรัสเซียในช่วงไตรมาสแรกทันทีที่ได้รับไฟเขียวจากองค์การอาหารและยาของบ้านเขานะครับและจะได้รับวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาที่ภาคเอกชนไปสั่งซื้ออีกประมาณ2,600,000 โดสในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยครับ ส่วนที่สิงคโปร์ครับถือว่าเป็นชาติแรกที่อนุมัติให้ใช้วัคซีนของไฟเซอร์แล้วก็เริ่มฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ไปแล้วเมื่อวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้สิงคโปร์ยังได้เจรจากับบริษัทอื่นๆเพื่อจัดหาวัคซีนให้เพียงพอต่อจำนวนประชากรประมาณ 5 ล้านคนทั่วประเทศด้วยนะครับภายในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้โดยสิงคโปร์เนี่ยเปิดให้ประชาชนสามารถตัดสินใจฉีดวัคซีนได้ตามความสมัครใจนะครับและพลเมืองรวมถึงผู้ที่มีถิ่นพำนักถาวรก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยครับ แผนการใช้งานวัคซีนของเพื่อนบ้านอาเซียนทั้ง 4 ประเทศนี้คงช่วยให้คุณผู้ชมเห็นถึงความจำเป็นของการเร่งจัดซื้อวัคซีนให้ได้โดยเร็วนะครับคุณวราวิทย์คุณพิมพิมลแม้ว่าวัคซีนเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่ใช่ยาวิเศษที่จบปัญหาได้ทั้งหมดแต่แน่นอนว่ามันช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นของคนในประเทศของนักท่องเที่ยวต่างชาติรวมถึงด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ครับขอบคุณคุณพงศทัศน์นะครับ